แต้วณฐพรหลังออกกำลังกาย เป็นนางเอกซุปตาแถวหน้าเมืองไทยอย่างแต้วณฐพรเตมีรักษ์ โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและอีกหลากหลายผลงานของเธอ ผ่านจอแก้วและช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งสาวแต้วที่มีทั้งความสวย น่ารัก เป็นกันเองและมากความสามารถของเธอทำให้มีแฟนคลับทั้งในไทยและต่างประเทศติดตาม support จำนวนมาก ก่อนหน้านี้สาวแต้วเจอประเด็นเรื่องหุ่นที่บอกกันว่าผอมเกินไปหรือเปล่า บางก็บอกว่าหุ่นไม่สวยต่างๆ นานา จนเธอออกมาเผยว่าหลายคนบอกว่าผอมเกินไป แต่จริงๆ เธอนั้นก็ดูแลรูปร่างตัวเองอย่างดี ทั้งเรื่องการออกกำลังกายและเรื่องอาหารการกิน ล่าสุดสาวแต้วโพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรม สาวแต้วมาในชุดออกกำลังกาย อวดหุ่นล่าสุด กล้ามหน้าท้องเป็นคลื่นสวยมาก หุ่นกระชับสุดๆ พร้อมทั้งแปะวิดีโอตอนออกกำลังกายทำเอาแฟนคลับหลายคนต่างเข้ามาชมเรื่องหุ่นไม่ขาดสาย นอกจากนี้เราก็ได้นำภาพและคลิปอื่นๆ ในสถานที่ฟิตเนสของเธอ มาให้ชมกันเพลินๆด้วยจ้า ไปชมกันเลย